โอ้โหพวกนายดูเค้กก้อนนี้สิแค่เห็นก็อยากกินแล้ว เค้กต้องเป็นของฉัน เห็นไหมเสื้อยืดของฉันเป็นสัญลักษณ์ของวงกลมหมายความว่าเค้กเป็นของฉันเพราะมันเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบ แซมเธอคิดผิดแล้วจริงๆเค้กเป็นสี่เหลี่ยมต่างหาก และทุกอย่างที่เป็นสี่เหลี่ยมต้องเป็นของฉัน ไม่ มันเป็นวงกลม ส่วนฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมและมันต้องเป็นของฉันหั่นออกมาเป็นชิ้น เห็นไหมมันเป็นรูปทรงของฉันจริงๆตอนนี้ให้แซมกับฟีบี้ทะเลาะกันไป อร่อยมาก แซมฉันจะพูดอีกครั้งเดียวนะและครั้งสุดท้ายเค้กเป็นสี่เหลี่ยม ใครสนล่ะยังไงฉันก็ได้กิน โอ้ใช่แค่อีกสักชิ้นก็ไม่เลว ฟังนะฟีบี้เค้กไม่สามารถเป็นสามเหลี่ยมได้เพราะมองจากด้านบนเป็นวงกลมนะ ใช่ใช่ทั้งสี่เหลี่ยมและวงกลมแต่ว่ายังไงล่ะ โอ้ใช่ มันเป็นของฉัน ไม่ของฉัน ของฉันให้ดีๆนะในเมื่อพูดกันไม่เข้าใจต้องใช้กำลัง เดี๋ยวก่อนนะแล้วเค้กไปไหนอะ อร่อยจังเลยอะโอ้พวกเธอทะเลาะกันเสร็จแล้วเหรอฉันทำตามกฎทุกอย่างนะมันเป็นชิ้นสามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยมเหมือนเสื้อยืดของฉัน สวัสดีทุกคนพวกเธอกำลังอยู่ใน challenge อาหารทรงเรขาคณิตพัสดุมาส่งแล้วรับไปสิ ในรถมีดอริโต้รสเผ็ดด้วยอะมันเจ๋ง อ๋อมันฝรั่งทอดสุดเผ็ดสำหรับฉันคนเดียวจริงๆงั้นเหรอ อ๋อก็ได้ฉันพร้อมที่จะพ่นไฟออกจากปากแล้ว โอ้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมต่างหาก แอนดี้กินนาโชซะ มันสำหรับนาย อะไรนะนาโชเหรอสามเหลี่ยม โอ้ก็จริงด้วยมันสำหรับฉันตรงเป๊ะเลยแต่มันเผ็ดมากๆต้องการถังดับเพลิงแล้วล่ะ เอ๊ะแอนดี้ขี้แพ้ ตอนนี้เขาจะกินมันฝรั่งทอดรสเผ็ด โอ้แม่จ๋าน่ากลัวจังเลยโอ้แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาได้แล้วฉันสามารถเปลี่ยนมันฝรั่งทอดสามเหลี่ยมให้เป็นทรงกลมใหญ่ๆได้ด้วยการใช้ซอสเผ็ดอันนี้เฮ้อ ใช่แล้ว มาลองกันเลย เป็นไงล่ะ ตอนนี้มันฝรั่งทอดไม่ใช่ของฉันอีกต่อไปแล้ว นี่คือของนายแซมเพื่อนรักของฉันเอาไปเลย อะไรนะ ทำไมนายต้องทำแบบนั้นด้วยอะ ตอนนี้มันเป็นทรงของฉันจริงๆด้วย เอาล่ะมาลองกัน โอ้โอ้ไม่ แถมยังมีซอสพริกเพิ่มขึ้นมาด้วย ไฟมาแล้ว แอนดี้ ฟีบี้ พวกเธอเป็นยังไงกันบ้าง แซม เลิกพ่นไฟได้แล้ว ไม่งั้นไหม้หมดแน่ ดีนะ พวกเธอฉันขอโทษแต่มันฝรั่งทอดมันเผ็ดมากอะ แล้วของกินอยู่ที่ไหนอะแปลกจังเลยโอ้มีบางอย่างตกลงมา โอ้เจ๋งไปเลย ยังมีอีกมั้ง ไม่เหรอ โอเค งั้นก็มันคืออะไรอะ โอ้ว้าวมันคือแพนเค้ก น่ากินจังเลย เฮ้ย น่ากินอะไร มันเป็นวงกลมนะ มันเป็นของฉันต่างหาก นั่นก็จริง ตอนนี้จะทำอะไรที่น่ากินกว่าเดิม ฉันจะราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปบนแพนเค้กแสนอร่อยของฉัน เพราะมันเข้ากันได้ดีอย่างลงตัวเลย มาลองกัน โอ้ใช่แล้ว นี่มันสุดยอด วิเศษมากๆ ฉันพร้อมที่จะกินให้หมดทุกคำเลย ให้ตาย ฉันกินแพนเค้กทรงกลมได้ยังไงกันนะ ไอเดีย ฉันมีแม่พิมพ์สี่เหลี่ยมด้วย ฉันสามารถใช้มันตัดแพนเค้กออกมาเป็นสี่เหลี่ยมได้ แล้วก็จะได้กิน นี่เยี่ยมไปเลย แซม ไม่อยากทำให้นายเสียใจนะ แต่ตอนนี้แพนเค้กของนายไม่ใช่ทรงกลมแล้วแต่เป็นสี่เหลี่ยม ตอนนี้หมายความว่าเป็นของฉัน ตอนนี้ก็ตาฉันสนุกแล้วสิ แต่ว่ายังขาดวิปครีมอยู่ เสร็จแล้วก็มาลองกัน ให้คะแนนงานของฉันสิ ฉันตั้งใจมาก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แอนดี้ หยุดหัวเราะนะ โอ้ครีมหกนิดหน่อยเอง แต่นั่นไม่ทำให้แพนเค้กแย่ลงสักนิด ตรงกันข้าม มันอร่อยมาก ไม่ผิดหวังจริงๆ โอ้ ฉันก็อยากลองแพนเค้กเหมือนกันนะ ฟีบี้ยังเหลืออีกชิ้นสุดท้าย ฉันต้องทำสามเหลี่ยมจากสี่เหลี่ยม มันง่ายเหมือนปอกกล้วย ดาบ lightsaber ของฉันจัดการเรื่องนี้เอง ฟีบี้ ตัดแพนเค้กด้วยสีอะไรดี โอ้ ฉันว่าสีแดงเหมือนกัน ตอนนี้ฉันมีเค้กสามเหลี่ยม2ชิ้นแล้ว ฉันทำสำเร็จฮ่าฮ่า โอ้ ฉันไม่ได้วางแผนตัดจานด้วยนะ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เอาล่ะ ได้เวลาลองแพนเค้กแล้ว โอ้ นี่มันอร่อยมาก เฮ้ย อย่ามานั่งจ้องตอนฉันกินสิ ครั้งนี้พวกเราจะได้อะไรนะ โอ้ว้าวพวกนายดูสิรถไอศครีมมาหาเราด้วย ลาก่อนไอศครีม เขาทิ้งไอศครีมเจ๋งๆให้เราด้วย มีทั้งโคนวาฟเฟิลไอศครีมหนึ่งลูกแล้วก็ช็อกโกแลตแท่งวิเศษ ฉันจะได้กินไอศครีม เฮ้ เธอไม่สังเกตหรือเปล่ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะหมายความว่าเป็นของฉัน ส่วนฉันจะเอาของฉันไอศครีมอันนี้มันเป็นของฉันแล้ว โอ้ใช่เห็นไหมล่ะ อะไรกันแล้วเหลืออะไรให้ฉันบ้างอะ เดี๋ยวก่อนนะฉันได้แค่โคนเองเหรอ ทำยังไงดีอะ งั้นก็มาลองกัน มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ฉันรักไอศครีมมากๆโดยเฉพาะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ เจ๋งไปเลยอร่อยมากๆด้วยแล้วก็เย็นนิดหน่อยแต่ยังไงฉันจะกินให้หมด ส่วนฉันมันช็อกโกแลตแสนอร่อยไม่มีอะไรดีไปกว่าช็อกโกแลตแล้วมันคือขนมที่หวานที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดจะกินให้หมดเลย ฉันกินโคนวาฟเฟิลเกือบหมดแล้วฉันชอบมันด้วยซ้ำ ฮะฟีบี้เธอมีช็อกโกแลตเต็มหน้าเลย เกิดอะไรขึ้นกับแซมอะ มีอะไรงั้นเหรอ แซม ทุกอย่างเรียบร้อยดี ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมฉันแค่แข็งนิดหน่อยอะ นั่นมันคืออะไรอะ นั่นมันสามเหลี่ยมนี่มันต้องเครียดนะจะกินเองเพื่อน และครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะบนโต๊ะว่างเปล่าอยู่เลยและของกินหายไปไหนหมด ฉันเป็นมนุษย์สามเหลี่ยม ส่วนฉันจะเล่น Pop It มันเจ๋งมาก ฉันไม่มีอะไรให้ทำเลยอะอ๋อจริงด้วยฉันมีกระเป๋าเดินทางที่มีของอะไรเยอะ มันคือสมบัติของฉันเองมันคือแซนด์วิช มันดูน่ากินสุดๆอะไร ต้องการอะไรอะแซนด์วิชเป็นสี่เหลี่ยมนะไม่เข้ากับนายหรอก ฟีบี้เธอคิดผิดแล้วอะไรอยู่ในแซนด์วิชล่ะ นั่นไงอาหารทรงกลมมันคือมะเขือเทศและก็แฮมเป็นของฉันแน่นอน ฉันจะกินให้หมดเลยแล้วเธอกินแซนด์วิชได้ นี่มันอร่อยมาก ฟีบี้อย่ามองฉันแบบนั้นสิช่างเถอะฉันจะหันไปทางอื่น อ๋อถ้ากินวงกลมเสร็จแล้วงั้นฉันจะกินแซนด์วิชที่เหลือ แอนนี่ต้องการอะไรอะ ทำอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะแซนด์วิชสี่เหลี่ยมของฉัน ฟีบี้เธอต้องรู้จักแบ่งปันเพื่อนๆนะอย่าลืมว่าแซนด์วิชสามเหลี่ยมต้องเป็นของฉันคนเดียว นี่มันอร่อยจังเลยขอบคุณสำหรับของอร่อยๆนะฉันชอบมันมากๆฉันทำมันเพื่อตัวเองนะไม่ใช่เพื่อพวกนายพวกเขากินหมดเลย โอ้ไม่นะฉันไม่เหลืออะไรให้กินแล้ว แม่บอกว่าเล่นคอมตอนเช้าเป็นเรื่องไม่ดี แต่ว่าต้องหยิบสมุดก่อน สวัสดีฉันคือเคท อะไรกันเนี่ย ผู้หญิงแปลกๆอยู่ในล็อกเกอร์ของฉัน แซคไปไหนแล้วอ่ะ ฉันยังไม่ให้ของขวัญวันวาเลนไทน์เลยอ่ะ ฉันต้องตามหาเธอ โอ้ ห้องน้ำผู้ชาย เป็นที่ที่ซ่อนที่ดีที่สุด เยี่ยม โอ้ไม่นะ เธอมาทำอะไรในห้องน้ำผู้ชายต้องรีบหนี แซค เฮ้ บางทีเธออาจเลิกตามแล้ว หรือว่าอยู่ในนี้นะ โอ้ยเกิดอะไรขึ้น ถอดผ้าออก ฉันอยากเห็นหน้าหล่อๆของเขา สวัสดีฉันชื่อแซนดี้ เด็กหญิงที่รวยที่สุดในโรงเรียน ฉันไม่ต้องการเงิน ก็ได้ ฉันจะอยู่ที่นี่ ก็ได้เอาของขวัญมาให้ฉัน มันเจ๋งมากที่เราหากันจนเจอ งั้นมากินอาหารมื้อค่ำด้วยกันไหม ใช่แล้วนั่นสำหรับเธอ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ฉันไม่อยากกินของน่ากลัวน่ากลัวทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ทำอะไรดีนะ ฉันหิวมากๆเลย โอ้จริงด้วย ฉันเอาข้าวเที่ยงมา สลัดเก่าๆของฉัน อ๋อแต่ฉันคิดว่ามันเก่าเกินไปอะ ไอเดีย ขอโทษทีนะ แต่ฉันไม่อยากรบกวนเลย ฉันต้องการไข่สัก2-3 ฟองอะ3 ฟองนี่แหละเยี่ยม แต่ว่าจะไปทำที่ไหนดี โอ้ว้าว มีกระดาษฟอยล์ในถังขยะด้วย ฉันสามารถใช้มันเป็นกระทะได้ ตอกไข่ลงไป แล้วก็มาทำมันได้อากาศร้อนๆ แว่นขยายแบบนี้บวกกับอากาศร้อนๆ มันช่วยฉันได้แน่นอน สุดยอด อาหารกลางวันของฉันพร้อมแล้ว โอ้ร้อน ร้อนจังเลย ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ งั้นมาลองผลงานของฉันดีกว่า ว้าว อร่อยจัง ในที่สุดก็ได้เวลาของอาหารกลางวัน เชฟส่วนตัวของฉันอยู่ที่ไหน สวัสดีคุณหนูแซนดี้ผู้มีเสน่ห์ขอจูบมือนะครับ วันนี้ผมมีอะไรที่วิเศษมาด้วย รอสักครู่ โอ้ดูนี่สิคุณหนูนี่งานของผมเอง เป็นผลงานชิ้นเอก3ชิ้นของผม จานแรกสเต็กสีทองพร้อมดอกไม้สดจากทุ่งนาฝรั่งเศส ไม่ชอบเหรอครับ โอเคงั้นจานที่2นี่อยากวางยาฉันหรือยังไงกันเนี่ย นี่มันสยองเกินไปแล้ว แต่ต้องอย่างนี้สิ เอามาให้ฉันเร็วเข้า ตอนนี้เรามาลองผลงานชิ้นเอกของเชฟกัน โอ้งดงามมาก นี่คือรางวัล โอ้ใช่แล้วกลิ่นของเงิน หอมสุดๆเลย ไปไหนอะครับ แค่นี้เองเหรอ สตรอเบอรี่1ลูก แล้วที่เหลือล่ะ โอ้ในที่สุดก็กลับมาจากโรงเรียนสักทีได้พักผ่อนแล้ว ตอนนี้จะเป็นเวลาของซีรีส์โปรดของฉัน โอ้แม่จ๋าดูเหมือนว่าฉันจะรอดแล้วโอ้ไม่นะเข้ามาแล้วไม่อย่ากินฉันฉันไม่ยอมถูกกินทั้งเป็นหรอกช่วยฉันทีใครก็ได้ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ไม่ใช่เบ็ตตี้วิ่งเร็วที่รัก และใครกำลังล่าเธอ โอ้ไม่จริง ฮักกี้วอกกี้ที่ชั่วร้ายและก็น่ากลัวด้วยฉันไม่อยากดูแล้ว โอ้ฉันทำทีวีใหม่พังอะช่างเถอะคนรับใช้ ถอดทีวีเครื่องเก่าออกนะ โอ้ดีขึ้นเยอะเลย นักแสดงตัวจริงมาแล้ว แล้วเข้าแสดงได้เลยอย่าแตะต้องฉันนะไอ้ปีศาจสีน้ำเงินฉันอยากมีชีวิตอยู่ โอ้ไม่นะอย่า โอ้สนุกจังเลย อย่าจับฉัน อ๋อดีจังเลยได้งีบหลังจากเลิกเรียนเนี่ย โอ้ซีรีส์เปิดมาแล้วต้องรีบเปิด จะเกิดอะไรขึ้นกับเบ็ตตี้ โอ้มีคนตามล่าเธอ เฮ้ย แล้วเสาอากาศเป็นอะไรไปอะ โอ้ทำงานสิไอ้กล่องโง่ เปิดซีรีส์นะ โอ้มันง่ายมาก ลองขยับเสาดูก็ได้อาจจะช่วย แล้วถ้าตรงนี้ล่ะ โอ้ เอาสัญญาณเริ่มมาแล้ว โอ้ตรงนี้แหละได้เลย ฉันว่าต้องไปอีกหน่อย โอ้ แม่จ๋าฉันตก โอ้ย ตกใส่ลูกแมวไม่นิ่มเท่าไหร่เลย โอ้ทีวีกลับมาใช้อีกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เอาล่ะวันนี้ฉันควรใส่ชุดอะไรดีนะ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เรื่องเลยอะไรอยู่ในตู้บ้าง โอ้ยเป็นตู้เก็บรองเท้าที่น่าเบื่อมาก แล้วถ้าอันนี้ในแท็บเล็ตล่ะ โอ้ใช่แล้วฉันต้องการรองเท้าโรลเลอร์ โอ้ว้าววิเศษมาก ตอนนี้เราใส่รองเท้ากันก่อนแล้วก็ไปลองกัน มีรีโมทมาด้วยนะ มาลองกันเลย โอ้ย มันแรงเกินไปอะ เอาล่ะต้องค่อยๆจะได้ไม่ล้ม ฉันไม่อยากล้มอะ ไปได้สวยไปโรงเรียนกันเถอะ ฉันต้องทำเล็บสักหน่อย อันเก่ามันหลุดออกหมดแล้ว โอ้นั่นใครมาแซคหวังว่าฉันจะดูดีนะสวัสดีไง ยายประหลาด โอ้เขาทักทายฉันด้วย โอ้แม่จ๋าอะไรกันน่ะแซนดี้ สวัสดีแซคสุดหล่อดูสิฉันมีรองเท้าโรลเลอร์ที่ควบคุมได้ด้วย โอ้เจ๋งไปเลย เจ๋งงั้นเหรอ เอาล่ะเราต้องทำอะไรให้แซคประทับใจด้วย แต่ด้วยอะไรล่ะ อ๋อใช่แล้ว สวัสดีเท็ดฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ ฉันเจอตั๊กแตนตำข้าวที่หลังโรงเรียนน่ะ เยี่ยม เอาของนั้นมาให้ฉันก่อน โอ้เอาไปเลยโอ้ยสุดยอดไปเลย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆออกแล้ว ตอนนี้ฉันทำโรลเลอร์ด้วยรถของเล่น ล้อมันพอดีกับรองเท้าแตะเก่าๆของฉันเลย ตอนนี้ก็โชว์ความเท่ของฉันให้เฮ้ย เกือบล้มไปแล้ว เอาล่ะจับก่อนฉันกำลังบินไปหาเธอแซค เกิดอะไรขึ้นกลับมาไปไหน ช่างเถอะ ไม่ รับฉันทีแซค โอ๊ยฉันขอโทษ ยายคนจนกระโดดเข้าสู่อ้อมกอดของเขาแล้ว อ๋อปวดหัวจังเดี๋ยวก่อนนะแซคกอดฉันอยู่จริงๆเหรอนั่นสินะเขาเป็นแฟนฉัน ในครั้งแรก ฉันอยากให้ทุกคนทำสิ่งนี้ให้ฉันมันก็คือเบอร์เกอร์ขอแบบใหญ่ๆแล้วก็อร่อยด้วยนะ เบอร์เกอร์เหรอสบายมาก แมว ฉันไม่เคยทำเบอร์เกอร์เลยสักครั้งในชีวิตอะ แต่ตื่นเต้นมากที่ได้เราทำเบอร์เกอร์ มาใส่ปลาลงไปกันด้วยเล็บของฉันในการเปิดกระป๋อง ว้าว และในเบอร์เกอร์ของฉันจะใช้เนื้อปลาแทนเนื้อทอด ฉันรักปลามากๆ แล้วนายเอามีดมาทำไมอะ ไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะฉันแค่ต้องหั่นมะเขือเทศ แล้วก็ชีส หากไม่มีมันเบอร์เกอร์ก็ไม่ใช่เบอร์เกอร์ กลิ่นหอมฉันอยากกินเองเลยนะเนี่ย ดูกลิ่นนี่สิ ทำไมต้องทำเบอร์เกอร์แบบนั้นด้วยฉันทำเบอร์เกอร์แบบหวานๆด้วยขนมปังหวานๆแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยเยลลี่และไอศครีมบาสกินโรบินส์รสสตรอเบอรี่แสนอร่อย มันจะเป็นรูปหัวใจ และจากนั้นก็วางเยลลี่ริบบิ้นสายรุ้ง และแน่นอนเราต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานๆด้วย ตอนนี้ก็ปิดด้วยขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง และเบอร์เกอร์ของฉันก็พร้อมแล้ว ฉันคิดว่าลินซี่ต้องมีความสุขแน่นอน ความสุขเหรอ มีอะไรให้มีความสุขบ้าง เธอไม่ชอบเบอร์เกอร์แบบนั้นเหรอ โอ้ตลกจริงๆเลย เออหยุดหัวเราะสักทีได้ไหม เดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้นายเอง ฮ่าฮ่า เอออะไรอะ อย่าแตะนะ มันคือแป้ง หยุด ลองอีกทีสิ ทุกคนจะได้เต็มไปด้วยแป้ง ไม่เข้าใจเลย เขาบอกให้แตะหรือเปล่า เฮ้อฉันรับได้ นายคิดมันตลกหรือไงอย่าทำแบบนี้อีกนะ เอาล่ะเจ้าเหมียวนายชอบแบบนี้ไหมล่ะ มาอ๋อหยุดนะ ต้องอย่างนี้สิได้เวลาทำอาหารกันแล้ว มาเริ่มจากการทำแป้งกัน ฉันต้องนวดแป้งใส่ไข่ลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันสมบูรณ์แบบ จากนั้นมาหั่นผักทุกชนิด และต่อไปแน่นอนเราต้องการเนื้อทอด เนื้อทอดแสนอร่อยเป็นพื้นฐานของเบอร์เกอร์ และจากนั้นก็เป็นซอส มันสำคัญมากเหมือนกัน เราต้องปรุงมันด้วย ฉันคิดว่าเนื้อออกมาวิเศษมาก ตอนนี้เหลือแค่ต้องประกอบเบอร์เกอร์ยักษ์ที่ใครๆก็ต้องชอบ ใช่ มันไม่เพียงแค่ใหญ่เท่านั้น แต่มันยังชุ่มฉ่ำและก็อร่อยอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย ดูนี่สิ เห็นไหมว่ามันสวยแค่ไหน เป็นใครก็อยากกินแน่นอน ใช่แล้วดูสมบูรณ์แบบจากทุกมุมมอง ใช่แล้วอยากกิน ขนาดฉันก็อยากกินเหมือนกันอ๋อแต่ว่าได้เวลากินแล้วลินซี่ กินให้อร่อยนะ เอาวะเบอร์เกอร์ทั้งหมดดูน่ากินจัง ยกเว้นอันนี้ของเจ้าเหมียวแน่ทำอะไรมาเนี่ย กินเหม็นขนาดเนี้ยฉันไม่อยากลองมันด้วยซ้ำข้างในนี้ทำมาจากปลาเหม็นๆฉันไม่ลองมันเด็ดขาด เนี่ย ส่วนฉันอยากลองเบอร์เกอร์สีชมพูสุดน่ารักอันนี้แน่นอน ที่โคอี้ทำมาให้ฉัน โอ้มันคือเบอร์เกอร์หวานๆล่ะ เจ๋ง ตอนนี้เหลือแค่ต้องลองเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์จากเชฟอีธานแล้ว มันดูน่ากินกันบรรยาย ใช่แล้วไม่ใช่แค่เบอร์เกอร์ธรรมดาแต่มันเหมือนเค้กก้อนใหญ่เลย และรสชาติก็วิเศษสุดๆ และอันนี้ก็คือผู้ชนะ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะทุกคน เพราะยังไงฉันก็คือเชฟไม่ใช่พวกเธอ หลงตัวเองจริงๆ ฉันพูดถึงนายด้วยเจ้าเหมียวเอ้ย โอ้พระเจ้า ไม่นะ ให้ตายเถอะ เชฟอีธานน่าสงสารจัง เขาปลุกสัตว์ร้ายในตัวเจ้าขนปุยตัวน้อยให้ตื่นขึ้นมา อ้าวมันยังไม่จบ ฉันหิวอีกแล้วเพราะงั้นทุกคนต้องทำไข่ดาวแสนอร่อยให้ฉันนะ นี่มันง่ายมากสบายจริงๆ ส่วนฉันจะทำไข่ดาวด้วยแม่พิมพ์ที่เป็นหน้าของตัวเอง ว้าว ฉันจะมีตาสีเหลืองขนาดใหญ่ที่ทำมาจากไข่แดง อ๋อเป็นไงล่ะตลกจังและก็เหมือนฉันจริงๆด้วย และที่เหลือแค่ต้องเพิ่มไส้กรอก มันจะเป็นหูแล้วก็เนคไท ตักใส่จาน จากนั้นก็เพิ่มหู และก็เนคไทของฉัน พร้อมแล้ว แมวนี่มันเป็นงานศิลปะ โอ้โยเกิร์ตอร่อยจังเลย แต่ว่าฉันดื่มมากพอแล้ว และฉันใช้โยเกิร์ตทำไข่ดาวหวานๆฉันรู้ว่าลินซี่ต้องอยากกินไข่ดาวฉันเลยทำให้มันเป็นไข่ดาวหวานๆไงไข่ขาวทำมาจากโยเกิร์ตส่วนไข่แดงทำมาจากลูกพีชในกระป๋องหวานๆอดใจไม่ไหวต้องลองสักหน่อย อร่อยอ่ะ นี่ไง มันดูเหมือนไข่ดาวจริงๆเลย แล้วเสร็จแล้ว มันเหมือนของจริงมาก ก็ใช่ไงแค่เหมือน ส่วนฉันกำลังทำไข่ดาวจริงๆแล้วก็มีผักด้วยนะ สำหรับฉันจานนี้ไม่ต้องการไข่เท่านั้นแต่ต้องการผัก ขูดแครอทลงไปแล้วจากนั้นก็เทลงไปที่ถาดเตาอบได้ และก็เอาไปเข้าเตาอบกัน เรียบร้อยนี่คือไข่ของฉันเอง และก็เอามาม้วนให้อย่างระมัดระวัง และต่อไปก็โรยด้วยชีสอีกเล็กน้อย และยิ่งมีชีสเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี และก็พร้อมแล้ว เป็นไงล่ะ ฉันคิดว่ามันดูน่าอร่อยจริงๆนะ ว้าวเห็นด้วย น่ากิน เดี๋ยวก่อนนะแล้วโยเกิร์ตของฉันอยู่ไหน อ๋อฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าใครกินมัน รอยเท้าบอกไปที่เจ้าแมว นายไม่อายใจบ้างเลยหรือไงเนี่ย แมวฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ แล้วก็ทุกคนฉันหิว แน่นอนกินให้อร่อย เอาล่ะน่าสนใจจังเลย จานนี้ดูไม่ธรรมดา และจานนี้ก็ดูน่ารักมากๆส่วนจานนี้คืออะไรอะโคลอี้ทำมันเหรอ ทำไมมีแต่ไข่แดงล่ะ ช่างเถอะมาลองกันบางทีอาจจะเป็นอะไรที่ดีๆก็ได้นะ มันคือลูกพีชนะ แต่พูดตรงๆฉันคาดหวังมากกว่านี้จากเธอนะ และไข่ม้วนจากเชฟอีธานก็ดูเจ๋งมากกว่า เขาไม่เคยขี้เหนียวชีสเลยแต่ฉันก็ชอบชีสมากๆ อร่อยจังเลย เหลือจานสุดท้ายต้องลองแล้ว ไข่ดาวที่น่ารักที่สุดจากเจ้าแมว มันดูน่ากินจริงๆ โอ้โห อร่อยมากๆเลยล่ะเพื่อน เจ้าแมวยินดีด้วยครั้งนี้นะชนะ ฉันแพ้แมวได้ยังไงเนี่ย ว้าว เพราะที่นี่ฉันคือเชฟตัวจริงยังไงล่ะ